อย่าสิว่าพระบ่อยากได้เมียเด้อ <laughs> พวกหมู่เจ้าคิดอีหยัง พระก็คิดคือกัน แต่ว่าพระบ่เฮ็ดนำมัน ผู้ลางคนหาว่าพระเด้ เฮ้ย กินแล้วก็นอนตายซื่อๆ ดอก พวกเรา บ้า พระขี้คร้านคือสิตาย พวกเรา บ้า ผู้ใดมันว่าบ่เดียว ว่าโลด ผู้ใดว่าพระโตนี้น่ะ เตรียมโตโลด มันสิทุกข์บ่เท่ากัน แต่ว่าคนบ่จัก ถ้าเพิ่นบวช เพิ่นปฏิบัติ เพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนา เทื่อเพิ่นสิได้ปานนี้ เพิ่นทุกข์มาจักปีแล้ว เฮ้อ ถามเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นจักพรรษาแล้ว แต่ว่าคนส่วนมากสิเข้าใจผิดว่าพระนี่สำบาย สำบายก็เป็นบางเวลา แต่พระนี่ทุกข์ที่สุดก็คือบวช เห็นบ่พระพุทธเจ้าเป็นฮอดกษัตริย์ พระมเหสีเพิ่นก็งามว่าซั่น พระสนมนั่นเป็นร้อย เขามาเสนอให้เบิดตัว หนึ่งในตำบลนั่น สวยที่สุด